แปดริ้ว STORY สถานีเมาท์มอย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบ้านโพ station เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะคะ เราได้มีโอกาสเข้าร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวาย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า ซึ่งเคยเสด็จมาที่วัดเทพราช เมื่อคราวเสด็จประพาสมณฑลปราจีน ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม
คม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด
นับเป็นเวลา หนึ่งร้อยสิบห้า ปีที่พระองค์เสด็จประพาสต้นวัดเทพราช นับว่าเป็นสถานที่ที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของอำเภอบ้านโพอีกแห่งหนึ่งเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
ยัง รำลึกในธรรม ยังจำหลัก ทุกรอยรัก ยังสืบต่อ ยังก่อ พร พระบรมรูปยังยืนมั่น บันดาลโดน คุ้มครองไทย ทุกคน พ้นภัย เทิน
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ พระองค์ได้นั่งเรือมอเตอร์โบ๊ทครับ เข้าในคอนท่าถั่ว แล้วก็มาถึงวัดเทพราชประมาณ สิบเอ็ดโมงสี่สิบนาทีครับ พระฉันข้าวแล้ว มาที่ตรงนี้ครับศาลาเนี่ยครับ ศาลานี้เลยครับ แล้วก็ คณะที่มาด้วยก็ยกเอาเตามาหุงหาอาหารนะฮะ ให้พระองค์ท่านเสวยพระกยาหารในศาลาการประเรียนครับ ซึ่งเป็นหลังเก่านะครับ แล้วก็มองไปรอบๆ มองเห็นพระปรางวัดเทพราช ท่านทรงบอกว่าสวยสวยครับ ในคราวนี้ท่านเสด็จมาสองพระองค์นะครับ พระราชินีเสาวภาพงศรีก็มาเรือมาอีกลำนะครับ มีเรือมาอีกลำหนึ่ง แต่ท่านได้เสด็จไปทาง คลองน้ำฮะตลาดตรงข้ามวัดแหลมนะครับ ไม่ไม่ได้มาที่นี่ด้วยนะครับ ในการนี้พระพระองค์เจ้าอุรุพงษ์ราชสมโภช พระโอรสองค์ที่เจ็ดสิบเจ็ดนะฮะซึ่งท่านรักมากที่สุดไปไหนไปกันครับ ไปไหนไปกัน แล้วก็ พระองค์เจ้าอุรุพงษ์เนี่ยครับ วันที่ยี่สิบกันยาวันพระราชสมภพของพ่อหลวงรอรอห้าครับ ก็จัดงานฉลองวันเกิดพ่อหลวงนะครับ ในวันเดียวกันพระเจ้าอุรุพงษ์ราชสมโภชซึ่งอายุประมาณ สิบสี่ปีสิบห้าปีนะครับ ท่านสวรรคตครับ ก็เลยเลิกจัดงานวันเกิดเลย และในปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสองครับ ท่านสิ้นวันที่ยี่สิบกันยา แล้วก็ได้ พระศพที่วัด วัดเบญจมบพิตรครับ แล้วก็นิมนต์เจ้าวาดวัดเทพราชไปรับเครื่องสังเค็ดครับ ขณะนี้ว่าเครื่องสังเค็ดก็มันตกอยู่วัดเทพราชครับก็อยู่อยู่ที่วัดเทพราชนี้ครับ ครับอันนี้ก็เป็นความเป็นมาที่ท่านมาที่นี่ ท่านประธานสติก็ได้จัดงานทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้ท่านนะครับทุกปีทุกปีมาเลยครับ ตั้งแต่ได้สร้างพระบรมราชานุสาวรีย์นี้แล้วครับ อันนี้พ่อหลวงโลกเก้าได้ทรงอนุญาตให้จัดตั้งเป็น
นี่ อ่า
พระบรมราชานุสาวรีย์ รายการนี้ห้าครับผม
ครับ คือคืออย่างนี้ครับเอ่อ ตรงนี้ก็คือประวัติความเป็นมาคือท่านเสด็จ อ่าแล้วก็มาที่ที่เทพราชเราก็เอา ข้อมูลจากจดหมายเหตุที่ว่าบันทึกไว้ เอาข้อมูลตรงเนี้ยไปขอ อนุญาตสร้าง อ่าซึ่งตรงเนี้ยก็คือ เป็นพระบรมซึ่งได้รับอนุญาตจากพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ครับ
อ่าซึ่งซึ่งณตอนนั้นก็ ในขณะที่ท่านท่านทรงงาน ก็คือประมาณปีห้าแปด ท่าน กำลังประชวรอยู่เลย แต่แต่ท่านก็ คือ ทรงงานให้ครับ พูดแล้วแบบ นึกถึงนะครับ นั่นแหละก็ ก็ได้รับอนุญาตได้รับอนุญาตจากท่านอ่ะ ให้ให้อนุญาตให้สร้าง เอ่อมันมันเป็นอะไรที่ว่าท่านท่านเหนื่อย แต่ท่านยังทรงงานอยู่ครับอ่าประมาณ
พระองค์เสด็จที่ไหนที่นั่นเจริญครับ ทำให้เทพราชเจริญรุ่งเรือง ฉะเชิงเทราก็เจริญรุ่งเรืองมากครับ นี่เป็นเป็นพระบรมของท่านครับ เพราะนั้นเราต้องนำเอาสิ่งที่เรามี นำมาสร้าง เศรษฐกิจสังคมครับ ศาสนา โดยเอาที่ว่าท่านมาวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมสองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับนำไปใช้ นำมาใช้ในการสร้างเศรษฐกิจด้วยครับผม ครับ
โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นประวัติคร่าวๆการก่อสร้างอนุสาวรีย์ของรัชกาลที่ห้านะคะ
ครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับขอให้เจริญทุกคนนะครับ
ค่ะ อันนี้
มีใจเป็นสุข
ใจนะใจ ไม่รู้ทำไม ต้องรักมีเจ้าของ ทั้งที่ใจนี้ ไม่คิดแย่งจะมา